ปกติแล้วเนี่ยคนที่เขาแพ้เลือกตั้งก็จะต้อง ยินดีกับผู้ที่ชนะแล้วก็ยอมแพ้แล้วก็ส่งมอบงานให้กับรัฐบาลต่อไปถ้าเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง
ตอนนี้เรื่องของคดีหุ้นสื่อทางกกตได้เชิญเข้าไปชี้แจงแล้วบ้างหรือยังอะคะ
ยังไม่มีครับเมื่อคืนเพิ่งเช็คกับทางพรรคนะครับก็อย่างที่ได้อธิบายไปหลายครั้งว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหลักฐานหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับหลักกฎหมายเนี่ยถ้าตัดสินกันอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมตามที่เคยมีมาเนี่ยก็คิดว่าไม่มีอะไรน่ากังวลเลย
อย่างในส่วนสสของพรรคก้าวไกลนี่มีมีถูกร้องในคำร้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งบ้างไหมคะที่จะส่งผลทำให้กกตเนี่ยไม่ประกาศรับรองสสทำให้ตัวเลขอาจจะพอประกาศมาไม่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดอะค่ะ
ก็เท่าเท่าที่เห็นก็มีเรื่องของคุณลูกเกดปทุมธานีคนหนึ่งแต่ตอนนั้นน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดี มาตราหนึ่งหนึ่งสองซะมากกว่าอย่างที่บอกว่ายังมั่นใจในในรายละเอียดของตัวเองแล้วก็มั่นใจว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้